สบายดีพี่น้องเบอร์สุปูสุคนพอกันดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
วันนี้ก็เดินทางนี่พี่น้องเอ้ย สิไป พาลานพี่น้องไปเยี่ยม พี่น้องกับไปแวะบากุ้งไปเยี่ยมบากุ้งไปหาบากุ้งไปเล่นกับบากุ้งกันแหละ
เรากุ้ง
อ่าด้านนั้น สน่อยแม่น้อยเพิ่นก็สิพยายามเรา
ได้ละ สบายดีพี่น้อง
ละสาวเพิ่นบ้านแม่น้อยกับบ้าน
บ้านแม่ บ้านอ้น
สวัสดีจ้า ไปเที่ยวพี่น้องไปเล่นเปิดหูเปิดตา
ไปเที่ยวไปเล่นเปิดหูเปิดตา
ไปเล่นบ่เคยเห็นเฮือนบ่กุ้งจักเทื่อ
เออ สิไปแวะเฮือนบากุ้งไปหาสินอนอยู่พุ่นน่ะมึงส่งเนี่ย คันคำก่อนสินอนพุ่นน่ะน้องนัดกับน้องพรเพราะน้องนัดกับน้องท่องเพิ่น
โทรหาเราแหละ
อยู่เฮือนน้องลุง
น้องลุง
เราว่าอย่างไร
หึ
โทรหาเราแหละ
โอเคพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเอาไปกระบ่ายนะพอเนาะ
อยู่เฮือนแล้วก็อยากเซ็งๆเนี่ยก็พากันไปซะ
บอกอยู่
บ่ได้ว่า
มากุ้งกันนะกับเพิ่นหลาย
แม่จัดไปถ่าเลย
สาวอ้นเพิ่นก็บ่เคยเห็นเฮือนมากุ้งจักเทื่อ อืม
เบรกเลย
โอเคไปกันพี่น้องกำลังตอนนี้กำลังออกจาก เซโนพี่น้อง
มาทานีไปถ่านะ
นี่ก็ออก ออกอันนี้แล้วออกเอ้กำลังหอดค่ายทหารอยู่เลย
งงงง
ตอนนี้ก็เลยว่าอ่ะมากุ้งโทรมาบ่
โอเคโอเค
อ่ะ
เห็นบ่เลย
เตรียมเด้อเตรียมเด้อ
สบายดีพี่น้อง
เตรียมต้อนรับ
กำลังออกจาก
พอไปแล้วพอไปแล้ว
กำลังออกหอดไอ้
รถค่ายทหาร
นี่นะค่ายทหารนี่นะ
อืม
ประมาณ
เออ
ครึ่งชั่วโมงก็หอดเอ้ยชั่วโมงปลายเนี่ยเอ้ยชั่วโมงหนึงเลยล่ะประมาณนี้แหละ โอเค
ค่อยๆมาค่อยๆมา
โอเคโอเคโอเค
ค่อยๆ ค่อยๆเย้
อ่า
ขับขี่ปลอดภัย
เออโอเคโอเค
จะได้หาทัดเลย
โอ้ต้นดอกจานต้นนี้ใหญ่ขนาดนี้วะ
อืม
ทัด
ตอนนี้ก็ลงมามาหอดบ้านหน้าพี่น้องเอ้ย แวะตลาด ปลาจักบาทหนึ่ง
มันนาว
บ้านหน้าตลาดบ้านหน้าพี่น้องขายของปลา
เออเออเออแม่นได้แบบเบิ่งเนาะ
เออ เออเบิ่งมีหยังซื้อของไปฝากซื้อไปฝากมัน นี่พี่น้อง มันขายของปลาพี่น้องเอ้ย
สิลงไปได้หนึ่ง
ของป่ายังมันมีแต่หมักแตงอะไร
มีผักแตงมีหอย
แกงหอย
อันนี้
บัว
อืม มาเลยพี่น้อง
บ่ได้ลงดอกเขามาเอง
อืม
อืมเขาเล่นมาแล้วนะ
อืมเปิดแว่นให้นะ เปิดเปิดจีจีก็จะเปิดเปิดตรงนี้เอายังก็เปิดเจ้าเปิดเอา
โอ้ เออ
อ่า
บ่มักถั่ว
มาทางนี้พี่ ตรงตัวแรกบักแตงนะ
ห้าพันนะบ้า
ฮะ
ห้าพันบัดยี่สิบพันหนึ่งนะ
ห้าพัน เอา
สองถุงยี่สิบพัน
บ่บ่
ลงมาตัวลุมไปดอกเลย อ่า ผมบอกกระสอบมาเท่าไหร่นี่
มาละสิบพัน
ฮะ
มาละสิบพัน
อ่า
มาใหม่ๆเลย
กันนะกันนะเอามันก็ไปเท่าหน่อยมาเนี่ยสิบพันนะ
ครบทุกอย่าง
บักม่วงกระสอบพี่น้อง มีบักบัวบ่ แล้วเราเนี่ยเราขอไทย
เอาว่า มาหอยปังปลาคอใหญ่
โอ้ปลาคอใหญ่พี่น้องหอย อันนี้เป็นหอยหอยยังหอยหอยสลีบ่
ฮอสลี
อ๋อ
สามสามสามสองสามพัน
บ่มีหยังบ่มีเอียนเนาะจังนี้เนาะ อ๋อบ่บ่บ่ อืมๆบ่มีเอียนบ่แม่ค่ะ
มีแต่ปลาเอียนบ่มี
เออ
หอยปังก็มี
คือกันเบิดบ่นี่
คือการเป็นทองกับสิบพันตัวเป็นพวง
ฮะ
พัน
นี่แหละ ลงมองกระสอบพี่น้องเอ้ยเอาใส่ถุงให้หน่อยเอาถุงนี้เอาถุงนี้ซะเอา
เอาเดี๋ยววะ
สองอันสิบห้าบ่ได้บ่
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
ได้ดี
บ่ได้
ฮะได้บ่
ได้ได้
เออ
หมอกซอที่นี่
ฮะ เออสองอันสิบห้า
ลงเดียวก็
บ่นี่แหละสิบห้าพัน ขายของป่าบ้านหน้าพี่น้องห่างมาจากเซโนประมาณสิบ สิบกิโลเออ พี่ <laughs> มันขายยังขายแบะเออตัวแพะพี่น้องเอ้ยนี่นี่ อืม
แต่งามเนาะตอน
มีไก่นี่ไก่ป่าไก่ไก่ตอก็มีตัว นี่ ตัวแพะ ตัวนี้ ห่านพี่น้องห่านเนี่ยห่าน คู่เท่าไรบ่าวห่านเนี่ย สามแสนบ่โอ้ถึกตัวหนึ่งแสนหายเองอ่ะ เออ คู่ละสามแสนพี่น้องตัวละแสนห้าสิบพันเออ เดินแบะเออ ไก่ เป็ด นี่เด้เป็ด อืมอันนี้ตัวแพะพี่น้อง นี่ อืม ตัวตัวแม่ตัวนี้จะขายเท่าไหร่ เก้าแสนอ่าประมาณจักโลเนี่ยบ่าวเนี่ย
เก้าแสนเก้าแสน
โอ้
เก้าแสน
อืม
เอ๊ะเหลืออยู่ยังไงยังยังนี่
อืม
นี่มีแต่ยังเท่านั้น
ต่อพี่น้องเอ้ยได้บักม่วงกระสอ
หนูว่าชื่อๆอย่างนั้นว่าของป่า
<laughs> ได้บักม่วงกระสอ
ซื้อแนวเก็บทองเก็บใส่
คัน คันหอยก็มันก็เจ้าเนาะ หอยหอยสวยดี
มาผู้แหล้ว
ลี่หอยโข่ง
เออพุ่นละไปหาต่อทั้งพุ่นละ
หอยขี้กระต่ายมา
อ่ะไปต่อพี่น้องเอ้ย อ่าไป
มื้อเช้านี่หันเพิ่นดูดมือเพิ่นล่วงเข้าไปเพิ่นก็อยากหากวากอยู่ได
<laughs> เพิ่นยัดเข่าขั้นแขว
มันสิเออเส้นน้ำตาไหลว่าเอ้าแม่จะเฮ็ดหยังน่ะบ่รู้
ขั้นแขว
แดกนิ้วมือเข้าไปหูคอผมว่าตัวเฮ็ดแม่ว่ะ แล้วก็อยากหากแล้วบัดนี้
ฝนตกปล่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยฝนตกเห็นบ่ทาง
ฝนแห้งได้ของใดนี่
ฝนตกเลยทางนี้
ขี่เลยขี่
อันนี้แห้งเติบ
จากเซโนไปหาบ้านมะกุงวันแปดสิบโลพี่น้องเอ้ย
หอดเลยเนาะหอด
อืมฮอดแล้วแปดสิบโลเลยโอ้ฝนตกกำลังเศร้าเลยเนี่ย
ฝนน่ะกะเช้าตะกี้นี่นี่ มันสิเริ่มมันยามฝนใหม่แล้วเด้เนาะ
อืมฝนตก เซโนคือฝนตกแล้ว
อุบโลดคันยามฝนแหละ
เจ้าบ่ซื้ออันแนวอันอันจับกล้องนี่ติดรถ
อะไรจะออก
ตั้งอัน
มาหอดพระลานเลยพี่น้องเอ้ยแวะซื้อสิ้นซื้อ สิ้นงัวเนื้องัว ไป
เอาเว้ย
ฝากคนเนาะ คิวรถพระลานพี่น้องเอ้ยเงียบเหงา หัวเซซัมซอยพี่น้อง แม่นบ่เออแม่นแหละหัวเซซัมซอยนั่นแหละมันชื่อ
โควิดนี่ไปก็ห้างไปเนาะ
เซซัมซอย
ซ้ำ
ซัมซอย
เซซัมซอยแม่นซัมซอย
ที่สามซอยฮอด
อืมพี่น้อง
บันดอน
งามเลยพี่น้อง
ซอย
แต่มื้ออื่นสิลงมา เล่นอยู่ตาดอีกพี่น้องนี่
เด้
ตาด
มีแต่หินเนาะ
แถวแถวพี่เพิ่นเฮ็ดนาแซงนะพี่น้องเอ้ย บ้านแม่น้อยเลยพี่น้องเอ้ย
บ้านแม่เฒ่าบ่แม่นบ้านข้อย
บ้านแม่เฒ่าบ้านแม่เฒ่า
ข้อยเกิดอยู่เซโนข้อยน่ะ
อืม
บ้านแมซี่กัน
อันเดียวกันบ่เออ
เออ
<laughs> บ้านแม่ศรี
บ้าน จึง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 ดึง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 
ได้พี่น้อง งามนะพี่น้องท่านนี่เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดนาแซงพี่น้องนาแซงก็
ดึงดึงดึง ดึง ดึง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 
นี่ สอง
ดึงดึง
นาแซงเขียวงามขนาด
ป้าเขียวงาม
อืม เพราะว่ามีน้ำชลประทานเลย
น้ำซีบ่จน
ไปสุดหม่องนี่ก็เป็นเฮือนเฮือนหมอกกุ้งพี่น้องเอ้ย
เงินบ่าวไปแล้ว
เออแม่นแล้วเนาะ
<laughs> เฮือนบ่หวันบ่
เออเฮือนนางบ่หวาน
ตะวันเนาะ
อันนี้อยู่ในนั้นบ่แม่นบ่
นี่หม่องเสาสูงๆ
หน้าเรานั่น
หม่องเสาสูงๆพี่น้อง
เออหมกซอก
พูนก็สิบอกกันเองหรอกสุดนี่
ข้อยก็เห็นอยู่เนาะบางนาเฮามาเนาะ
โอ้ยมากินอยู่เรื่อย
มองเดียวกับอันกับหน้าอัน
แต่ข้าว
หน้าเขากุ้งแหละ แปะกันแหละเออ
กับมูลเดียวกันเนาะ มูลเดียวกันกับบ่กุ้ง
มูลเดียวกับ
กับพ่อบ่กุ้งอะ
พ่อ
หน้าก็ติดกันมูลเดียวกัน
ใจ ชิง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 
จะเป็นพี่น้องกันหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
ชิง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 
งามเลยพี่น้องน่าแซ่บพี่น้อง
ชิงชิง อันนี้นี่นี่นี่
พูนตรงโน้น
แม่นบอกคนคน ยังบ่ฮอดบ่
อันนี้มองต้นตาลนั่นเลย
เออแม่นแล้วเนาะ
นี่นะ
อันนี้
เดี๋ยวก่อนไม่
เออแม่นแหละ
เออแม่นแล้วเนาะนี่
เออ หน้าเจ้าเจ้านั่นน่ะ
ดูฟังนี่เดี๋ยวผมต้อง
อืม
เออ
อันนี้เฮือนเฮือนเฮือนหลังคาสีแดงๆเป็นเป็นเฮือนเพิ่นแหละเนี่ย
เป็นบ่กุ้งวะ
อ๋อเงิน
เฮือน
บ่
ถาวัน
เพื่อนผู้สาววันเก่าเลยเออแม่นเลยเด้หลังคาแดงๆแม่นแล้วเขาจื้อเลย
เฮือนเฮือนบ่เฒ่าลาวาวันเพิ่น อืม
ไอ้มอนมาถ่ายคลิปค่ะ
อืม
กับนางอ้นบางนานะเอาวังนั่นเนาะ
แต่ข้าเฮาบ่ทันเฮ็ด YouTube เนาะ
อ่า
แต่ทางตันและทางเขา
ตันก็ฮอดแต่เฮือนเราหั่นแหละ
ดินตาบอด ดินตาบอด
ดินตาบอดอันนี้ทาง
เออดินตาบอดแล้วบ่คักแล้ว
อืม เมืองพลาญชัยพี่น้องเอ้ยบ้านโพไซ
คันหมู่บ่แบ่งทาน
นี่ ฮอดบ้านบักกุ้งแล้ว
สิได้กินข้าวแล้วบัดนี้
หิวข้าวที่เจ้า
หิวนะ เดี๋ยวก็จะหักในเพิ่นลวกคอตัวเองแหละ
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วนี่เด้ บ่กุ้งเปิดร้านบ่มื้อนี้เนาะ
บ่เปิดนี่
หึ
บ่เปิด
โอ้ยไปไสเนาะบ่กุ้งเนาะ
อยู่ในนั้นได้
นี่พี่น้อง
ใช่หาดอะไรที่บอก
รถเพิ่น อันนี้
นี่เด หาด
เออ
กระตูบน้อยคร่อยหลัก
ตุ่มหน่อยเออมีโต๊ะมีทางนั่งเลยได้เฮากัน
นี่ นั่นนี่ หอดแล้วพี่น้องไอ้หอดบ่าวกุ้งเฮือนบ่าวกุ้งแล้ว
นี่บอกเงินหลังนี่
เฮือนพี่สาว
เฮือนไอเพชรเออ
สองหลังเฮือน
เฮือนมีสองหลังเฮือนเราเรา
เออเพิ่นคือบ่ขายซะมื้อนี้
ได้อานนท์น่ะได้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 ผู้ใดผู้ใด อันนี้บ่ได้ขายเครื่องมื้อนี้ ไปได้อาเมก
มาหอดแล้วอ่ะมีหยังแน่น่ะ
มีซีน
ชิ้นชิ้นแล้วก็ต้มมาต้มนะ อืม นี่ เออมีต้มมีชิ้น
ต้มแล้วก็มีหัวใจกระปุกขนมเล็กๆน้อยๆ
หัวใจ และขนม
แล้วขนมเจ้าเด้
แบ่งๆไว้เช้าไอ้อันแสดงให้เด้อ
มีไซส์เลย น้อยรถ
อานนท์เอ้ยมาเลยเลย เอาสบายดีพี่น้องกันลูกส สบายดีกันลูก สบายดีพี่น้องไงนะ พ่อมาใช่ล่ะ
สบายดี
<laughs> เฮ็ดหยังน่ะ
เรากำลังงานกำลังกินข้าวแล้ว
โอ้ เนี่ย เอาแต่งหัวเขา อืม โอ้ปลากระมูคน อันนั้นเอ้ยยอดเลยขึ้นมาสวรรค์บ่หืม
โอ้ใหญ่คืออะไร
หืม กูหวานบ่หอมก่อนหอมก่อนอืมอืม
นั่นนั่นนั่นเบิ่งน้องนี่นะ
ยอดเลยเบิ่งน้องคนอืม
ก็จะสั่งเลยนะ
มาคุ้มกันซะล่ะ
เม้งกุ้งเลย
มาหลังบ้านพี่น้องเอ้ย อืม ห้องน้ำบ่นี่ก็ได้ เฮ็ดหยังนั่งหน่อย
เก็บผักว่าสิก้อยกุ้ง
เออ อ๋ออะไรกุ้งมาเลย
น้องพอเพิ่น
อ๋อผลลง ประเภทได้มาใช่
นี่แม่ไปวัดทันใจ
ว่าสันใจโอ้มาหอดเนี่ยบอกกุ้งมันเราหาซื้อเป็ดว่าซั่น มีอันนี้เพื่อที่เฮาย่างกระดูกนี่มันใจ
เออย่างอัน
ไป
กระดูกท่าปลาแดก
ยังไฟยังไฟ
ทางไทยและ
อืม มาฮอดอ้ายแล้วสบายดีพี่น้องก่อน
สบายดีพี่น้องเออ
อืม โอ้โดนเนี่ยบ่เห็นกันยังรอคือเก่าเนาะ
เออ
เจ้านาย <laughs> เจ้านายเป็นลูกที่ว่าโอ้โหแต่ข้าวตะกี้วันมาลุย
ให้มันปรุงนะ เออ
เฮ็ดไม้เฮ็ดตอกอยู่นี่เนี่ยมาดูนอนน้ำบนเนี่ยอยู่เฮือนนั่นแหละอืม
กันหน้าก็มา
ยืดโตเลยเนาะ
มามาครบมาครบ
ยืดเลยจ่อยเลย
มา
อืม
ครบคณะเลยเนาะ
ยืดโตเลยเว้ยยืดโตเลยเว้ยอันนั้น
เพิ่นว่าเพิ่นไล่หยังก็ไล่กุ้งมา ใส่กุ้งลงหน่อย เดี๋ยวปลากุ้งพี่น้องเจออีกแล้ว ของแท้อีกแล้วเนี่ยอืมก้อยกุ้งก้อยปลาซิวอืม อืมกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย หากุ้งมาเล่าคนไปหาเป็ดอยู่
มาหอดหิวรถเอาก็ได้
ทั้งหมดแล้วหิวพากันชื่ออันนี้มากินก่อน
ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
เบากุ้งยังไปเอาเป็ดอยู่พี่น้อง
หลายเนาะสิบพันเนาะ ตรงสิบพันหลายหลาย
ถ้าบอนเพิ่นมาฮอดก็
อ่ะ ก้อยกุ้งพี่น้องเอ้ย
ทำเมนูก้อยกุ้งต่อเนาะ
กุ้งเต้นกุ้งเต้น อะไรแบบนี้ เดี๋ยวเอาใส่นี่ก่อน พริกป่นไปกันนะ
ใส่พริกป่นเนาะ
ข้าวคั่วแบบนี้ อืม พอ อ่า
ขัวพี่น้อง นี่ก็เป็นหอมแดงแล้วก็หอม
หอมแดงกับ
หอมลาบหอมอันนั้นเนาะ
หอมแดงครับไอ้ ตะไคร้พี่น้องเลย เอาใส่เบิดเลยแหละ
สะระแหน่หอมป้อมแล้วก็
อืม เอาใส่เบิดเลยนะ
หอมบัว
รสเลยอืม เอาพี่น้องเนี่ย ก้อยกุ้ง อือหือกุ้งสดเลยพี่น้องเลยนะ เจ้าของบ้านมาทันมานำก่อนนะ เพื่อนเอื้อยตัวเองพี่น้องเลย เดี๋ยวชิมก่อน
เป็นไร
อืมนี่อร่อยเลย
สุดยอดเลยเด้อพี่น้อง
โอ้ พี่มันก็น่าจัง
เว้ยบอกกุ้งกับมาฮอดเลยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> ได้บ่เป็ดนะ
จัดการอะไรกูเลย
<laughs> ยังบ่ได้เป็ดนะ
หมดเมืองพลาญชัยยังแต่บ่ได้เข้าไปหน้ากระป๋องมันไก่
เออ
บ่มีบ่
บ่มี
บ่เป็นหยัง
แล้วกันก็ไป กูนะ
ปลาคอพี่น้องเอ้ย
ลงน้องเสานี่เตรียมไว้วะ เอาเป็นต้มตอนแรกเนาะเพราะว่าคือจิบ่ทันแหละนี่
โอเคเนาะ
ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยนะ
<laughs> อาเป็ดก็บ่ได้ครับบ่เป็นหยัง
อ่าเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย
เสียจะขาดเด้อพี่น้อง
กุ้งเต้นใส่มะกอกพี่น้องมะนาวหน่อยหนึ่ง ไป
อ่ะเรียบร้อยเลยพี่น้อง
นะไปยกไปเสิร์ฟเลย
กินกับปลากระเมกเนาะ
อืมพี่น้องเอ้ย จัดดูหน้าร้านเพิ่นเลยอยู่ว่าบ้านเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยนะ หน้าเฮือนเพิ่นยังผู้ใดมื้ออื่นผู้ใดจะเข้าไปเฮือนใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยอืม ฝากหลายพี่น้องเอ้ย มื้อแรกเนี่ยยังมีเมนูต้มปลาคอแล้วผมเป็นปลาคอใหญ่พี่น้องเพิ่นลงหนองอืม อืม เนาะโอเคพี่น้อง คลิปนี้ผมว่าก็จะลาไปก่อน ขอบใจทุกแรงทุกเมนพี่น้องเจอกันคลิปหน้ายังอยู่พารานคือเก่ามื้ออื่นก็ค่อยเมื่อพี่น้อง โอเคบ๊ายบาย ฝากช่องสาวนั่ง
ฝากช่องน้องพรสวรรค์ด้วยนะจ๊ะพี่น้อง
น้องพรสวรรค์พี่น้องเดี๋ยวก็ฝากให้กำลังใจติดตามมันนะพี่น้องเนาะ
บ่เห็นลงจาก
โอเคบ๊ายบาย
คลิปตอนไหนเดี๋ยวนี้